สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาอยู่กับรายการ M&M กันอีกแล้วนะคะ มาอยู่กันตอนที่ 11 แล้วนะ อันนี้นะคะจะมาทำสลามใหม่อีกรอบ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่านะคะ ว่าสลามตัวนี้จะมีอะไรกันบ้างค่ะ นี่นะคะก็จะมีน้ำเปล่า กาวน้ำใส เห็นไหม กาวลาเท็กซ์ TOA แบบเดิม แล้วก็แป้งโยคีซื้อตามร้านขายยานะคะ แล้วก็ช้อนคน2อันค่ะ แล้วก็ถ้วยผสม 2 อันนะ อันนี้นะคะเราผสมน้ำกับแป้งโยคีรวมกันแล้วค่ะ ผสมไว้ในถุงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ตอนนี้นะคะก็จะเป็น พวกที่เราทำสลามไว้ นี่จะเป็นสลาม นี่นะคะเราเพิ่งทำสลามแต่มันจะเป็นสีแบบนี้นะคะทำสลามจากแป้งโยคี แล้ววันนี้นะคะทำสลามสูตรหอมๆ โดยใช้ซันซิลนะคะ นี่คือสลามลูกโป่งค่ะ นี่คือสลามนุ่มมากนะ นี่นะคะ นุ่มไหม นุ่มมากค่ะ นี่นะคะเห็นไหม นี่ค่ะสีฟ้า วันนี้นะคะเราจะใส่สี เดี๋ยวเราขอไปเลือกสีกันก็แล้วกันนะคะ เราใส่สีเขียวก็แล้วกันนะคะ เขียวอ่อน ป่าอย่างแรกก็จะเริ่มทำกันเลยนะคะ มา เราจะทำก่อนแรกนะคะ เริ่มใส่กาวลาเท็กซ์นะ อย่างที่1ใส่กาวลาเท็กซ์ อย่างที่2ใส่กาวน้ำใสนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ก่อนเพราะว่าคลิปจะนานนะคะ นี่นะคะถึงเราใส่กาวน้ำใสเพราะว่ามันจะได้เคลือบดีนะคะ เคลือบสิ่งต่างๆ แล้วก็คนนะคะ เดี๋ยวเราไปคนก่อนก็แล้วกันนะคะ ใส่กาวกับกาวน้ำใสแล้วก็กาวลาเท็กซ์ตามประมาณที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ใส่สีค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ แป้งโยคีกับน้ำผสมกันมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่จนกว่ามันจะเป็นก้อนนะคะ โอเคนะคะ เป็นแล้วเห็นไหม เดี๋ยว น่ากินเดี๋ยวแป๊บ ใช้เท้าหนีบแป๊บ แม่ เป็นแล้ว ลืมบอกไปนะคะ ต้องมีถุงเก็บด้วย นี่เยอะเกินไปจะเก็บได้ไหมเนี่ย ไปเรายัดเอา เก็บเดี๋ยวเราเก็บใส่ถุง อันนี้ก่อนนะคะ โอ้ย กว่าจะใส่ได้อีกนานนะเนี่ย กว่าจะเสร็จ ดู โอ้ย นานมาก พูดจริงๆ ดู นานมากๆ โอ้ยมันใหญ่แล้วถุงนี้มันเล็กไง โอเค อย่าลืมกดไลค์ แชร์เพื่อนด้วยนะคะ ด้านขวาเลยค่ะ จะเป็นตัวแดงๆเขียนว่าติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบไปประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย